ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน
ติดตามคุณสุกลได้ทุกวันพุธนะครับในส่วนของ Insurance Talk นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ สิทธิ นะฮะของคุณผู้ฟังนะครับในฐานะที่เราเป็น ประชาชนนะฮะที่อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับจริงๆแล้วประกันไม่ได้หมายถึงว่าคนทำประกันเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์นะครับชาวบ้านชาวช่องที่ไม่มีรถยนต์ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ยังอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วได้รับการชดเชยจากพรบของบุคคลที่3ด้วยนะครับทุกคนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกันภัยตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยนะครับคนที่จะมายืนยันเรื่องนี้ก็คือคุณสุกลจุมปามันสวัสดีครับคุณสุกลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับผม
ก็ลุยเลยนะครับว่ามีคำถามมาถึงผมหลายคำถามเหมือนกันทั้งที่ได้เจอกันในส่วนที่เพื่อนฝูงแล้วก็มีถามเข้ามาทางอีเมลด้วยเหมือนกันว่า
ครับ
ทำไมประกันรถต้องมีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ
ครับ
ค่าเสียหายส่วนแรกนี่ก็ได้ยินเรียกกันหลายแบบอีกเหมือนกันนะครับบางที่เรียก excess นะครับบางที่เรียก
ครับ
deductible นะครับ
ค่าดีดักเนี่ย
หรือค่า deduct นะฮะบางบริษัทขึ้นป้ายเลย
ครับ
ไม่มี deduct อะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าจะมี deduct ราคาจะถูกลงอะไรนะครับ ก็วันนี้จะมาชี้แจงแล้วก็มาคลายข้อสงสัยกันแล้วกันว่า ทำไมประกันรถต้องมีค่าเสียหายส่วนแรก
ครับ
นะครับ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ทุกบริษัทประกันภัยนะครับต้องบอกว่าทุกนะฮะทุกแห่ง ได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันนะครับ จากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.
ครับ ครับ
นะครับบรรทัดฐานนี้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันทุกบริษัทนะครับไม่ใช่ว่าแต่ละบริษัทตั้งขึ้นเองตามใจหรือตามนโยบายของบริษัทไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกนะครับเกิดขึ้นเพราะมีวัตถุประสงค์ ที่จะป้องกัน ผู้แจ้งเคลมโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับ
จริงนะครับ เพื่อหวังซ่อมรถกับบริษัทประกันภัยหรือ ผู้ขับรถด้วยความประมาท แล้วก็ไม่ใช้ความระมัดระวังที่มากเพียงพอ
ครับ
นะฮะเพราะคิดว่าไหนๆก็มีประกันแล้วนะฮะพอเกิดเหตุก็จะแจ้งเคลม
เคลมให้คุ้ม
เอาให้คุ้มนะฮะ
อืม อืม
บริษัทประกันภัยเขาบอกว่า มันมีศัพท์ประกันว่า ส่วนใหญ่ เอาให้คุ้มนี่ประมาณเขาเรียกว่าเคลมทิ้งทวน
ครับ
คือประกันใกล้จะหมด มีอะไรก็เคลมให้หมดนะฮะรอยข่วนนิดข่วนหน่อยแผลนิดแผลหน่อยรอบคันอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกเคลมรอบคันนะครับ
ครับ ครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยบางที่ก็เรียกว่าเก็บเคลมบางที่ก็เรียกว่าเคลมทิ้งทวน
ครับ
นะเพราะปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นประเภท3แล้วล่ะเพราะว่ารถเก่าแล้วนะฮะ
อืม ฮะ
จากประเภท1จะเปลี่ยนเป็นประเภท 3ก็เลยเก็บซะเลยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเคลมทิ้งทวน
ครับ ครับ
ค่าเสียหายส่วนแรกก็จะมีส่วนออกมาทำงานในจุดเช่นนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้เรามาคุยว่าค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ยมันมีกี่แบบ
ครับ
นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดจริงๆแล้วก็คือตามที่กำหนดไว้คือ2แบบเท่านั้น
ครับ
นะฮะ ค่าเสียหายส่วนแรกที่ถูกกำหนดไว้ตายตัวสำหรับผู้เอาประกันภัยทุกราย
ครับ
นะอันนี้คือข้อ1นะฮะ
ครับ
ค่าเสียหายส่วนแรกที่ถูกกำหนดไว้เป็นข้อตายตัวสำหรับผู้เอาประกันภัยทุกราย
ครับ
หรือค่า excess นะบางที่เรียก
ครับ
access ไม่ใช่ act นะฮะ x นะ e x c e s s
ครับ excess นะครับ
excess นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ act นะฮะต้อง x นะฮะเพราะงั้นอ่านผิดนะครับ
ครับ
เป็นค่าเสียหายที่ไม่ได้เกิดจากการชนหรือคว่ำ นะฮะ หรือเป็นการชนแต่หาคู่กรณีไม่ได้
ครับ
นะฮะหรือ เราไม่ได้ขับรถชนเอง แต่ไม่สามารถระบุรายละเอียดความเสียหายที่ชัดเจน ที่จะแจ้งให้บริษัทประกันภัยไปไล่เบี้ย จนหาต้นเหตุ ของคู่กรณีเราได้
ครับ
พูดง่ายๆว่าไม่สามารถแจ้งคู่กรณีได้นั่นเองนะฮะสั้นๆ แล้วเราจะต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก 1,000 บาทต่อเหตุการณ์ สำหรับความเสียหายต่อรถยนต์ของเรา แปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้าเข้าเงื่อนไขที่ผมพูดมาข้างต้นนี้เนี่ย จะต้องจ่าย 1,000 บาทต่อเหตุการณ์ ทุกรายไป
ประมาณว่าหาคู่กรณีไม่ได้ใช่ไหม
ครับก็คือ ยกตัวอย่างเป็น5ข้อใหญ่เช่น 1ถูกมุ่งร้ายกลั่นแกล้ง
ครับ
หาคู่กรณีไม่ได้เช่นจอดไว้แล้วถูกขีดข่วน เอาฝาน้ำอัดลมมาขูดรอบคัน
อืมนี่คนมีคนรัก มีคนรักมากนะฮะ
มีคนรักมากนะครับหรือบางทีไปจอดขวางหน้าบ้านเขานะครับ
ครับ แล้วก็ไปเข้าเกียร์ไว้
แล้วก็ไปเข้าเกียร์ไว้นะฮะหรือบางทีก็ไปจอดตามห้างเหมือนกัน
<laughs> อ่า ครับ
แล้วก็ไม่ปลดเกียร์ว่าง
ครับ
ก็มีผู้หวังดีทำสีให้ใหม่
นะครับ ครับ
นะฮะสร้างลวดลายให้ใหม่นะครับ อันที่สองที่ต้องเสียแน่ๆก็คือความเสียหายต่อพื้นผิวสีรถ ตัวรถในอุปกรณ์โทษตัวรถและอุปกรณ์ในรถไม่เสียหายนะฮะ
ครับ
เช่นหินกระเด็นใส่ เฉี่ยวกิ่งไม้
นี่มี ครับ
เฉียวกิ่งไม้สายไฟที่มันย้อยลวดหนามขับรถตกหลุมเองนะหลุมมันใหญ่ไปหน่อยแล้วมันตกแล้วก็ทำให้ล้อแม็กหรือยางแตกเสียหายอย่างนี้เป็นต้น
ลวดหนามอะไรพวกนี้นะฮะ ครับ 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 ครับ
นะเหยียบตะปูหรือของมีคมที่ทำให้ยางฉีก
ครับ
หรือจอดไว้แล้วละอองสีที่อื่นปลิวมาโดน
โอ้อันนี้ผมเคยเจอนะคุณทุกคนไปจอดนี่ต้องดูดีๆนะครับเพราะแถวนั้นเขาก่อสร้างหรือเปล่า
ครับ มันก่อสร้างหรือเปล่า
<laughs> ทาสีหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วก็ไปจอดใกล้ที่เขากำลังทำสีเหล็กหรือทำสีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
หรือวัสดุหล่นลงมาโดน
ครับ
นะครับ อันที่3ก็คือ ระบุ เหตุที่ทำให้รถเสียหายไม่ได้นะฮะรวมถึงระบุวันเวลา ของความเสียหายไม่ได้ เช่นกระจกแตก
ครับ
ถูกสัตว์กัดแทะหรือขีดข่วน
ครับ
แต่กระจกแตกนี่ ผมแจ้งนิดนึงนะฮะมีข้อยกเว้นว่า ยกเว้นกระจกบังลมหน้า
ครับ
กระจกบังลมหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะ บริษัทประกันจะยกเว้นให้
ครับ
เช่นโดนหินกระเด็นใส่แตกเนี่ยกระจกบังลมหน้านี่จะไม่โดน
ไม่จะไม่โดน access นะครับ
ไม่โดน access นะครับ
ครับ
อันที่4คือถลายตกข้างทางแต่ไม่พลิกคว่ำ
ครับ
นะครับอันที่5สุดท้ายก็คือชนกับยานพาหนะอื่นแต่แจ้งรายละเอียดคู่กรณีไม่ได้
ครับ
นะครับ พูดง่ายว่าถูกชนแล้วหนี
ครับ
หรือจอดทิ้งไว้แล้วใครมาเฉี่ยวแล้วไป
ครับ
นะครับอันนี้เป็นต้น
ครับ
อันนี้ยังไงยังไงก็ต้องเสียเป็นบรรทัดฐานเดียวกันทุกบริษัท
ครับ
นะครับ หรือสามารถอธิบายง่ายๆคือถ้าไม่ต้องการจ่าย สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นการชนและให้เกิดความเสียหายถึงบุบแตกร้าวหรือระบุความเสียหายที่ชัดเจนเพียงพอที่จะให้บริษัทไปไล่เบี้ยได้
ครับ
นะครับ เช่นถ้าเกิดคุณไปชนกับยานพาหนะอื่นแล้วแจ้งคู่กรณีได้เช่นป้ายทะเบียนรถอะไร
อืมอืม
ไม่รู้จักยี่ห้อก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยคุณจำทะเบียนได้
จำทะเบียนได้ ครับ
นะครับทะเบียนนั้นนี้โน้นนะครับเป็นรถเก๋งทะเบียนนี้นั้นโน้นเป็นรถปิกอัพทะเบียนนี้นั้นโน้นเป็นรถ6ล้อทะเบียนนี้นั้น
ครับ
อันนี้โอเคไม่เสียนะครับ
ครับ ครับ
ชนกับสิ่งที่ยึด ติดแน่นตรึงตรากับพื้นเช่นเสาประตู
อืม
เสาไฟฟ้า
ครับฮะครับ
กำแพงป้ายจราจรทรัพย์สินอื่นๆที่ยึดแน่นติดกับพื้นดิน
ครับ
ไอ้พวกนี้ไม่เสีย
คือถ้าเราระบุได้ว่าเสาตรงนั้นประตูตรงนี้อะไรเงี้ยนะฮะ
หรือต้นไม้ตรงนั้น
อันนี้ก็คือไม่เสียค่า access
เช่นขูดกับเสาบ้านตัวเอง
อืม อืม
วันนั้นมึนเป็นนิด
ก็แสดงว่ามีคู่กรณีแล้วตรงนี้
มีอันนี้คือ
คู่กรณีคือเสาบ้าน
สามารถระบุได้ไงฮะ
อืมครับ
นะครับ
ครับ
อันที่3คือชนต้นไม้ขอบถนนราวสะพาน
ครับ
อันที่4ชนกองดินหรือชนหน้าผา
ครับ
อันที่5ชนคนหรือสัตว์
ครับ
อันที่6รถพลิกคว่ำเลย
อืม
นะครับอันนี้ไม่เสีย
นี่ผมนึกถึงคุณสุกลที่คุยว่าเมื่อก่อนไม่ว่าเราจะเกิดเหตุหรืออุบัติเหตุอะไรก็ตามนะถ่ายรูปไว้ก่อนดีที่สุด
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ครับผมบอกว่า
แล้วผมก็เริ่มเห็นความสำคัญของกล้องติดหน้ารถละ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่มีรถมาเฉี่ยวเราไปแล้วเขาวิ่งเลยผ่านเราไปเนี่ยนะฮะ
แต่อย่างน้อยถ้าเราชนปุ๊บแล้วเรามองทันนะฮะว่ามันทะเบียนอะไรก็ยังรอด
ครับ ก็ยังได้นะฮะ
แต่ถ้าเราไม่มีกล้องนะฮะ
สรุปอธิบายง่ายๆก็คือถ้าไม่อยากจ่ายค่า excess หรือไม่อยากจ่ายค่า deduct
ต้องมีคู่กรณี
ต้องมีคู่กรณีต้องระบุให้บริษัทประกันเขารู้ด้วยว่าคู่กรณีเราคืออะไรตรงไหนยังไง
ฮะตามที่ผมบอก5ข้อนะฮะ
อืมครับครับ
ถ้าเป็น5ข้อแรกเสียแน่นอนแต่ถ้าเป็น6ข้อหลังที่ผมพูดนี้
ครับ หลอด
รอด
อืม
ไม่เสีย
ครับ
นะฮะ อันที่2ค่าเสียหายส่วนแรกที่ถูกกำหนดขึ้นโดยผู้เอาประกันภัยเองหรือบริษัทประกัน โดยมีผลกับผู้เอาประกันเฉพาะราย
ครับ
อันนี้เรียกว่า deductible
อืม ครับ
excess นี่คือข้อกำหนดที่คปภ.เขาตั้งไว้เป็นบรรทัดฐาน
เหมือนกันทุก
ทุกบริษัทเหมือนกันแต่
บริษัท
deductible เป็นข้อตกลงระหว่างผู้เอาประกันกับบริษัท
ครับ
หรือเป็นเงื่อนไขพิเศษที่บริษัทตั้งไว้
ครับ
เห็นไหมฮะว่าไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนเรียก excess บางคนเรียก deductible
จริงๆคนละอย่างกันเลยนะ
จริงๆแล้วมันคนละอย่าง
ครับ
นะครับ คือความเสียหายส่วนแรกโดยสมัครใจเป็นการตกลงระหว่างบริษัทประกันภัยกับผู้เอาประกัน
ครับ
โดยบริษัทจะยินยอมลดเบี้ยประกันลงเท่ากับค่าเสียหายส่วนแรก ที่เราสมัครใจจะจ่ายเมื่อเกิดเหตุในแต่ละครั้ง
ครับ
โดยการตกลงกับบริษัทประกันภัยว่า หากเกิดอุบัติเหตุ แล้วเราเป็นฝ่ายผิด
ครับ
หรือไม่มีคู่กรณีในแต่ละครั้ง
ครับ
ผู้เอาประกันจะยินยอมจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกตามจำนวนที่กำหนดไว้
ครับ
ซึ่งผู้เอาประกันภัยเองก็จะได้สิทธิ์ในการจ่ายเบี้ยประกันภัยลดลงตามจำนวนที่กำหนดไว้เช่นกัน
ครับ
นะครับเช่นเราทำประกันภัยกับบริษัทไว้บริษัทกำหนดไว้ว่าเบี้ยประกันภัยของเราอยู่ที่
ครับ
11,800 โทษ 18,000 แล้วกัน
ครับ
นะ 18,000นะฮะตกลงกันไว้ว่า
ครับ
จะมีค่าเสียหายส่วนแรก อันนี้ตกลงกันเอง
ครับ
นะครับว่าจะมีค่าเสียหายส่วนแรกไว้ในกรมธรรม์คือ มีดีดักเนี่ยที่ 3,000 บาท
ครับ
เราจะได้ส่วนลดทันที 3,000 บาทเช่นเดียวกัน
ก็คือจ่ายแค่15,000
นั่น ถูกต้องครับ
อ๋อ
ค่าดีดักเนี่ยเป็นการตกลงกันระหว่างเรากับบริษัท
ครับ
นะฮะผมยกตัวอย่างจากประสบการณ์นะฮะที่ทำงานมาตลอด20กว่าปีเกือบจะ30ปีเนี่ย
ครับ
นะฮะว่า ส่วนใหญ่ ผู้เอาประกันภัยชาวต่างชาติเช่น เจ้าหน้าที่กงสุลต่างๆที่เข้ามาประจำในจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติซึ่งเขามีความรู้เรื่องประกันภัยดี
ครับ
พอเขาเข้ามาติดต่อเพื่อจะทำประกันเนี่ยเขาจะบอกเองเลยว่า ผมขอดีดัก 5,000 นะ
อืม
คนไทยเราไม่อยากมีกัน
ครับ
เพราะว่าอะไรฮะเมื่อเกิดเหตุประกันจ่าย หารู้ไหมว่า
อืม
ฝรั่งเขาเนี่ยเขาฉลาดเพราะเขามีความรู้ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ผมไม่อยากบอกว่ากงสุลอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่กะฮะ 90%
ครับ ครับ
เข้ามาเขาพูดเองเลยนะฮะเขามาถึงเขาบอกว่า เบี้ยประกันคุณจะเท่าไหร่ก็ตามผมขอ ดีดักที่
5,000 บาท
5,000 บาท ซึ่งดีดักเนี่ยสามารถขอได้สูงสุดถึง 5,000 บาท
ครับ
นะฮะเขาขอแม็กซิมัมเลย
ครับ
นะฮะ 5,000 บาทนั่นแปลว่าเบี้ยจะเท่าไหร่เนี่ยเราต้องลดให้เขาเลยทันที 5,000 บาท
5,000 บาท แต่มันในอีกความหมายนึงก็คือว่าถ้าเกิดเหตุ
ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิด
เขาก็ต้องจ่ายส่วนแรก
นะฮะและ
5,000 ทันทีเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับแต่กรณีที่เขาเป็นฝ่ายถูกเขาไม่ต้องจ่ายสักบาทนะฮะ
อืม
เพราะบริษัทไปไล่เบี้ยได้อยู่แล้ว
แสดงว่ามาตรฐานตรงเนี้ยคุณสุกลกำลังจะบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเราขับรถดีเอาตรงๆ
ใช่
ไม่ประมาท
ใช่
ไม่อะไรเนี่ยแต่ว่าคิดว่าถ้าชนเนี่ยมันต้องมีเป็นคนอื่นมาชนเราแน่นอน
ถ้าคิดว่าคุณแน่จริงในระยะเวลา5 ปีเนี่ยคุณไม่เคยชนอะไรเลย
<laughs> เออ ครับครับ
นะฮะด้วยความสะเพร่าของคุณเองเนี่ยหรือคือมั่นใจว่าฉันขับรถดีจริงเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าเอาไปเลย 5,000
ครับ โอ้โหหายไปเยอะเลยนะคุณสุกล
ครับ
สมมติว่าเนี่ยสมมติว่าอันนี้เฉพาะประกันชั้นหนึ่งหรือเปล่า
ชั้นหนึ่งเท่านั้นครับ
อ๋อชั้นหนึ่งเท่านั้นนะไม่รวมสองกับสามพัดไม่เกี่ยวนะครับ
ชั้นหนึ่งเท่านั้น ไม่มีฮะไม่มีฮะมี
ไม่เกี่ยวนะครับ
อันนี้พูดถึงประกันประเภทหนึ่งหรือชั้นหนึ่งเท่านั้น
โอ้โหนี่ผมนึกถึงว่าสมมุติว่าเบี้ยประกันชั้นหนึ่งนะฮะคุณสุกล
ครับ
ที่คุ้มครองสูงๆเยอะๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
สมมติว่าอยู่ที่ประมาณ18,000อย่างคุณสุกลว่าเนี่ย
ฮะ
แล้วประกันชั้นสองมันอยู่ที่ประมาณสัก9,000
ครับ
ถ้าลด5,000เหลือหมื่นเหลือหมื่นนั่นแหละนะเหลือ
จาก
จาก18,000เหลือ13,000อ่ะ ต่างจาก9,000ชั้นสองอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ผมว่าชั้นหนึ่งแล้วเอาดีดักนี่น่าสนใจนะครับ
ใช่ครับถ้าคุณมั่นใจว่าคุณขับรถดีเพราะว่าถ้าเกิดเหตุทุกครั้งแล้วคุณมีคู่กรณีแล้วคุณเป็นฝ่ายถูกเนี่ยยังไงคุณก็ไม่เสีย
น่าสนใจมากเลย ครับ ครับ ใช่
แต่ถ้าคุณเฟอะฟะเมื่อวานกินไวน์เยอะไปหน่อยแล้วก็เอาไปคูดเสาเนี่ย
<laughs> กับเนยแข็งเนี่ยนะ
<laughs> อันนี้ แหละโดนแน่
<laughs> ฮะ
นะเอาไปครูดประตูบ้านตัวเองเนี่ยอันนี้โดนแน่นะครับ
ครับ ครับ อืม
นอกจากคุณจะเอาไม่เคลมคุณเอาไปซ่อมเองเพราะเห็นว่าแผลมันนิดเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ฮะ
อันนี้คือเป็นข้อตกลงที่ผู้เอาประกันกับบริษัทประกันจะตกลงกันตั้งแต่ครั้งแรกละ
อันนี้เรียกว่า deductible
อืม
นะฮะหรือ deduct
แต่กฎเกณฑ์ทั่วไปที่คปภเขากำหนดมาแล้วที่ว่า1,000 บาทเนี่ย
คือ
คือ excess
excess
ไม่ใช่ deduct นะ
ไม่ใช่ deduct นะแต่เราเอามาปนกันมั่วไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ
อืม <laughs>
นั่นแปลว่า ถ้าเราจะต้องจ่ายเบี้ยจริงที่ 15,000 นะฮะแล้วเรายอมเสียเนี่ยความรับผิดส่วนแรกในที่เรียกว่า
ครับ
deduct เนี่ยที่ 5,000 เนี่ยผมว่าถ้ามั่นใจว่าขับดีก็
ครับ
โอเคนะผมว่านะฮะแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจว่านะเราใช้หลายมือนอกจากเราแล้วภรรยาเราก็ใช้
อืม ลูกชายเอาไปใช้บ้าง
ลูกชาย คนโตเอาไปใช้ด้วย
อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็ต้อง
อย่า เสี่ยงเลยประมาณนี้
อย่าเสี่ยง <laughs> อย่าเสี่ยงเลยเดี๋ยวทุกครั้ง 5,000 ทุกครั้ง 5,000 จะไม่ไหว
<laughs> ครับใช่ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการกำหนดค่าเสียหายส่วนแรกนั้น
ครับ
มีประโยชน์ นะฮะคือการได้ลดเบี้ย
ครับ
แต่ก็มีโทษก็คือว่าถ้าหากเกิดความเสียหายขึ้นและผู้เอาประกันภัยมีความรับผิดชอบในความเสียหายส่วนแรกที่กำหนดนั้น เงื่อนไขนี้เป็นการกำหนดสิทธิและหน้าที่ของผู้เอาประกันภัย
ครับ
ซึ่งต้องยินยอมรับนะฮะเพราะฉะนั้น
วงเล็บคือถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะ เราถึง
จะโดน
จะโดนดีดัก
5,000 เพราะว่าถ้าเกิดเหตุแล้วอาจจะเสียความเสียหายของรถเราเอง
ครับ
อาจจะแค่ 4,500 อย่างเงี้ย
ครับ
มันอีกนิดเดียวจะ 5,000 เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องควักเอง
ครับ
ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งรถคู่กรณีเนี่ย
บริษัท
บริษัทประกันเขาตามจ่ายอยู่แล้ว
จ่ายทุกบาทอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับแต่ว่ารถของเราเองเนี่ย
<laughs> เขาท่า
ครับ ดังนั้นก่อนที่จะตกลงทำสัญญาใดๆที่จะผูกพันในตัวเรานะครับ
ครับ
ต้องศึกษาข้อสัญญาและเงื่อนไขต่างๆในกรมธรรม์ให้เข้าใจก่อนตกลงทำสัญญา
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะสัญญาประกันภัยซึ่งนับวันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเราแล้วก็ชีวิตประจำวันเรามากขึ้น
อันนี้เห็นด้วยนะครับโอ้มันเกี่ยวพันตลอดเวลาเลยนะตลอดเวลาจริงๆเนี่ย
ครับ เหมือนโฆษณาฮะบทเงื่อนไขสักนั้น จะพูดเร็วไปไหนนะครับคือตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะฮะบางทีเราฟังโฆษณาตามสื่อต่างๆไม่ว่าจะสื่อ
เออ ครับ
โทรทัศน์หรือสื่อวิทยุต่างๆแล้วพอถึงจุดนี้ที่เป็นจุดสำคัญว่าให้ศึกษาเงื่อนไขเนี่ยกับพูด
ครับ ครับ เร็วๆฮะ
เร็วแล้วก็พูดเบานะฮะก่อนซื้อบททำสัญญาอะไรนะครับผมว่าอันนี้มันไม่ค่อยดีสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ใช่ใช่ครับ
แยกชัดเจนแล้วนะฮะว่า access เนี่ยนะฮะ access นะฮะไม่ใช่ x นะฮะ x x นะครับ
ครับ
ex นะฮะ
excess นะครับ
access นะครับคือเงื่อนไขมาตรฐานที่คปภ.ระบุไว้นะครับส่วน
ซึ่งจะเหมือนกันทุกบริษัทนะฮะ
ต้องถืออันนี้ไว้ฮะเป็นบรรทัดฐานนะครับ
ครับ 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 ครับ
ส่วน deduct เนี่ยเป็นข้อตกลงที่บริษัทกำหนดให้ ลูกค้าของเขา ซึ่งลูกค้าเขาต้องยินยอมด้วยนะฮะซึ่งต้องศึกษาในรายละเอียดนะฮะหรือลูกค้าแจ้งความจำนงเลยนะฮะว่าอยากจะมี
ครับ ครับ อืม
deduct เท่านี้เท่านั้น
ครับ
แบบที่ผมเคยแจ้งไปนะฮะเพราะว่า คนที่เขามั่นใจในการขับรถเองนะฮะเช่นรถกงสุลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นระดับกงสุลใหญ่เนี่ยเขาจะมีรถนำหน้า
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สอง
แล้วก็มีคน ขับรถ
เราคนมีเขามีคนขับรถประจำซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโปรทั้งนั้นจะขับรถเก่งมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาไม่ห่วงเรื่องค่า deduct
ประจำนะฮะ ครับ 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 คือโอกาสเฉี่ยวชนมันน้อยมากเลยนะฮะ
ครับเขาจะเดินเทิ่งเทิ่งเทิ่งเข้ามาในออฟฟิศเลยแล้วก็บอกว่าอ่ะเนี่ยทะเบียนรถอันเนี้ยใบขับขี่อันเนี้ยบานชั้นหนึ่ง
ครับ ประกันชั้นหนึ่ง ดีดัก 5,000
deduct 5,000 นะอ่ะโอเคยูคิดเบี้ยมาเลย
อืม
อ่ะเราก็ต้องลดให้เขาเลยทันที 5,000 บาท
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็คงเข้าใจตรงกัน
ก็คงเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็คุณฟังก็คงไปพิจารณาเองนะฮะคุณสุกล
<laughs> ครับ อยากได้แบบไหน
อยากได้แบบไหนพฤติกรรมการขับรถเป็นยังไงรถเรานี่อันนี้สำคัญนะ
ครับ
ใช้กี่มือรถเราเนี่ย
ใช่
ถ้าเราขับเองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าที่บ้านมีรถ3คันภรรยาคันรถลูกคันแล้วก็รถเราคัน
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราแน่เรามั่นใจในตัวเราเอง
คันเรานี่เอาเลยดีดัก
นะฮะ
5,000 ไปเลย
เราไม่ดื่มเราไม่ออกนอกเวลาวิกาลถนนบ้านเราไม่ได้พลุกพล่าน
เออ เออ เราอยากออกแต่ก็ออกไม่ได้
ครับก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็เต็มที่เลยนะครับเนื้อหาของเรื่องของ
ครับ
excess นะครับอ่านว่า excess นะครับ
ครับ excess ครับ
แล้วก็ deduct นะฮะคุณฟังก็คงจะกระจ่างกันแล้ว
แต่ภาษาไทยเรียกเหมือนกันค่าเสียหายส่วนแรก
ครับ ค่าเสียหายส่วนแรก
ครับแต่บรรทัดฐานในการเรียกเก็บคนละอย่างกัน
ครับครับ
นะครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณสุกลนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังติดตามคลิปของคุณสุกลได้นะครับย้อนหลังมีทุกคลิปเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ insurance มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะฮะที่ cmvmedia.com นะครับแล้วก็ อยากจะติดตามแบบเขาเรียกว่า คงจะไม่ถึงกับเรียลไทม์นะครับแต่ว่าอัปเดตตลอดนะครับทุกสัปดาห์ก็ กรุณาเข้าไปคลิกเป็นให้เกียรติเป็นสมาชิกกับเรานะครับที่ facebook.com/chiangmaivarietytalk ครับวันนี้ขอบคุณคุณสุกลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ขอบคุณในส่วนของการสนับสนุนรายการด้วยนะครับจากโรงแรมฟูรามาเชียงใหม่นะครับสำหรับอาคารสูง17ชั้นนะครับอยู่ที่สี่แยกรินคำสวยงามมากนะครับแล้วก็โอโถงสมกับเป็นโรงแรมชั้นนำนะครับแล้วก็ด้านในนี้นะครับตกแต่งเป็นในรูปลักษณ์และก็รูปแบบของล้านนาทั้งหมดเลยนะครับ สถาปัตยกรรมล้านนาอยู่ในทุกห้องของฟูรามานะครับไม่ว่าจะเป็นห้องพักห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมสัมมนานะครับเป็นรูปแบบสไตล์ล้านนาหมดเลยนะครับซ่อนอยู่ในอาคารทันสมัย17ชั้นและที่ ซันดูผับแอนด์รีสอร์ทผมจะย้ำบ่อยมากเลยนะเพราะว่าไปใช้บริการมาแล้วดีมากนะครับวิวสวยๆนะครับอาหารอร่อยๆที่ซันดูผับแอนด์รีสอร์ทนะครับดาดฟ้าชั้น17 053 415 222นะครับแล้วก็ที่ www.furama.com นะครับขอบคุณเชียงใหม่นิวส์ออนไลน์นะครับไทยรัฐออนไลน์สวทเชียงใหม่สำนักประชาสัมพันธ์เขต3นะครับ cmpublica.com live เชียงใหม่ .com และ Not Update นะครับจาก cmvmedia.com ครับ สุขสันต์วันเกิดคุณผู้ฟังที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขทุกวันและขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการด้วยนะครับวันนี้เชียงใหม่วาไรตี้ทอล์คครับผมธิติพันธ์ลานาพันธ์และคุณสุกลจุมประมันลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน